สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาสร้างสมดุลชีวิตที่ดีกับอโรคาวาไรตี้แล้วล่ะค่ะ วันนี้คุณฟ้ารุ่นรุ่งเดินทางลงใต้ไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อร่วมแบ่งปันประสบการณ์สุขภาพของแขกรับเชิญ ที่มีอาการเหน็บชา และปวดเมื่อยจากการทำงาน จนทำให้เกิดภาวะความเครียดสะสม ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ปัญหาสุขภาพดังกล่าวหนักหนาสาหัสมากขึ้นส่วนเขาจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตสุขภาพในครั้งนี้ และกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้อย่างไร ไปติดตามจากคุณฟ้ารุ่นรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงสุนี
สวัสดีครับ ลูกเรือคว้ารุ่น
<laughs> อ๋อดีใจมากๆเลยได้เจอคุณลุงวันนี้นะคะคุณลุงคะตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับผม ครับผม หกสิบสองครับ
หกสิบสองปีแต่ว่ายังแข็งแรงแล้วก็ฟิต
ครับผม แข็งแรงครับ
แข็งแรงมั่นใจแค่ไหนมั่นใจด้วยค่ะ
แข็งแรง มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะแล้วก่อนหน้านี้นะคะเรามีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างคะ
ครับผม ปวดเอวครับ
ปวดเอว
ครับผม
ปวดเอวอย่างเดียวเหรอคะ
อย่างเดียวครับ
แล้วก็ไม่มีปัญหาสุขภาพอื่นๆเลย
เออ ครับผม
ความเครียดไม่มี
หายหมดแล้วครับ
หายหมดเลยอ๋อแสดงว่าแต่ก่อนนี้มี
มีครบหมด
มีครบหมดมีอะไรบ้างคะ
ครับผม หนึ่งเน็ต
ค่ะเหน็บชา
กับ ลูกวิตก วิตกกังวล
อ่าโรคเครียดอ่าค่ะ
เครียด
ค่ะ
แล้วก็เจ็บเอว
ค่ะ สามอย่าง
สามอย่าง
มาครบมาพร้อมเลย
มาพร้อมกันเลย
ค่ะอันนี้เนี่ยโรคเครียดเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาที่จะนำพาเอาโรคความดันเนาะอะไรมาด้วย
ครับผม
มันนำพาโรคนั้นๆมาสู่คุณลุงปะคะ
ความดันขึ้นครับ
ความดันขึ้นขึ้นเท่าไหร่คะตอนนั้น
ครับผม สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
ครับ
งี้
แต่ตอนนี้หมดแล้ว
หมดแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ความเครียดก็ไม่มีด้วย
ไม่มีแล้ว
แล้วตอนที่เครียดเครียดอยู่คือมันนอนหลับไหม
ไม่มีมากำมาหลับไม่มี
ไม่หลับ
ไม่หลับ
นอนพลิกไปพลิกมาอย่างนั้น
ไม่หลับครับ
ค่ะเอาแล้วอยู่ดีๆทำไมมันเกิดความสบายใจอะไรขึ้น
ลูกกับว่ารุนบอกว่าน้ำเห็ดมันดีลุงไปซื้อมา
<laughs> เราไปซื้อมาเพราะว่าเชื่อฟ้ารุ่นรุ่งอย่างนี้เหรอคะ
ครับผม เชื่อว่าลุง
โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ
ครับ ผม
แล้วหลังจากที่ลองน้ำเห็ดล่ะคะ เป็นยังไงสบาย
สบายครับ ครับผม
สักกี่ขวดคะที่ว่าเรารู้สึกว่า
สี่ขวดหายหมด
สี่ขวดไอช่วงขวดแรกๆขวดที่หนึ่งขวดที่สองอาการ
ขวดที่หนึ่งอาการออกเจ็บครับ
มันขับออก
ครับผม
ค่ะยิ่งเจ็บกว่าเดิมเลยตอนนั้นตกใจไหมคะ
เจ็บกว่าเดิมเลย ตกใจครับมันนี้เลิก
<laughs> เกือบเลิกแล้วนะ ค่ะอ่ะแล้วคราวนี้ต่อมาขวดที่สอง
ภรรยาบอกว่ากินไปซื้อ
ค่ะ
เผื่อมันหาย
ค่ะ
ก็เลยดื่มตลอดมาก็หายจริงๆ
ค่ะ หายจริงๆแล้วไปตรวจสุขภาพล่าสุดกับคุณหมอคุณหมอเขาว่าไงบ้างคะ
ครับผม หมดแล้วความดันไม่มีแล้ว
ดีใจแค่ไหนคะ
ครับผมดีใจยัง
ดีใจมากเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ และที่คุณลุงต้องก้มๆเงยๆนี่คือคุณลุงประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ประมาณจังเลยไม้อะ
ช่างเลื่อยไม้
ครับครับผม
อ๋อแต่โอ้แล้วเดี๋ยวยกไม้ครั้งหนึ่งนี่กี่โลคะ
หนัก เครื่องเครื่องเลื่อยสิบแปดโล
ค่ะ สิบแปดโล
ครับผมลุงยืนถือได้ทั้งวันเลยเดี๋ยวนี้กินได้หมดแล้ว สุดยอดเลยสิบแปดโลกับอยู่วันนี้ตลอดเลยว้าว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 
สิบแปดโล คุณลุงสุนีคุณลุงจะเก่งเกินไปแล้วนะ
ครับผม
<laughs> ครับผมหน่อย มั่นใจขนาดนี้นะคะคุณลุงดื่มต่อเนื่องตลอดไม่เคยหยุดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม พอไม่เคยหยุดเลยสิบเก้าขวดไม่เคยหยุดเลย
ค่ะ แล้วหลังจากสิบเก้าขวด
หยุด
หยุด
เดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
ครับผม
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่มีครับสมานในปกติ
ทำงานได้ปกติ
ครับ
คือหยุดเพราะอะไรเลยเราต้องการพิสูจน์เหรอคะหรือ
หยุด พิสูจน์ว่าจะเป็นยาเสพติดชนิด ชนิดหนึ่ง
หรือเปล่าอ๋อ
ถ้าว่า พอเราหยุดปั๊บมันปวดเจ็บขึ้นมาอีกแสดงว่ายาเสพติด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องกินมันเลย แต่ตอนนี้ลุงไม่มีเลยที่ว่าปวดอีกไม่มีแล้ว
อ๋อ ค่ะ
อีกต่อไปจะกินต่อไปสุขภาพเลยเนี่ย
มั่นใจแล้วว่าอ๋อ
มั่นใจแล้ว
มันไม่ใช่ยาที่เลี้ยงมาเลี้ยงไข้เราไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะคะนะที่สำคัญ
ครับ ไม่ใช่แล้วครับไม่ไม่ใช่แล้ว ครับผม ครับ
มันไม่มีสารใดๆที่เป็นอันตราย
ไม่มีสารเสพติดอันตราย
อืมนะคะ ก็เลยยิ่งมั่นใจ
เลยลุงยิงมั่นใจเลยลุงลูก
วันนี้
วันนี้
ฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญมาฝากคุณลุงด้วยนะคะ เป็นของขวัญจากธรรมชาติค่ะ กับเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ
อ๋อ ครับผม ขอบคุณครับ
คุณลุงจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ปัญหาสุขภาพจะไม่เลวร้ายลงไปกว่าเดิม ถ้าเราสามารถยับยั้งความเครียดเอาไว้ได้ แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือ เริ่มต้นดูแลสุขภาพก่อนป่วย เพื่อเป็นการตัดต้นตอของการเกิดปัญหาสุขภาพ ด้วยความปรารถนาดีจากต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ